ท่านจะสามารถเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไป โดยใช้บัตรประชาชนของท่านเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ซึ่งหลักๆก็จะใช้ได้ ห้า รายการในเดือนเมษายนนี้ รายการที่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าคนละ สามร้อย บาทกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ รายการที่สองเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละ หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือน ก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวมคนละ หนึ่งร้อย บาท รายการที่สามเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะที่ร่วมโครงการได้รวมคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส เรือโดยสาร รถโดยสารต่างๆที่ร่วมโครงการนะครับ ใช้ได้หมดเลย รวมคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้นั่งรถเมล์ พรุ่งนี้นั่งรถไฟฟ้ามะรืนนี้นั่งรถไฟ วันถัดไปนั่งเรือโดยสาร อีกวันหนึ่งนั่งรถบขส ใช้บัตรประชาชนรูดเดินทางได้วงเงินรวมทั้งหมดเลย ทั้งคนกรุงเทพและต่างจังหวัดเดินทางเชื่อมโยงไปมากันได้หมด คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ บ้านของท่านมีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่ามีบัตรกันหลายคนก็ใช้สิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นสำหรับค่าไฟฟ้านะครับ ก็ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่ หรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ ก็ลงทะเบียนแล้ว ตอนนี้ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท และท่านก็จะไม่ต้องเสียค่าไฟเลย หากใช้ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท แต่หากใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็ต้องจ่ายค่าไฟเองตามปกติทั้งหมดนะครับ รายการที่ห้าเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์เหมือนค่าไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานประปาในพื้นที่ หรือว่าทางเว็บไซต์ของการประปาในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ ถ้าอย่างกรุงเทพก็ไปที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวงนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค หรือ เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับทั้งค่าไฟและค่าน้ำต้องลงทะเบียนทั้งสองอย่างนะครับถ้าอยู่ในส่วนของกิจการไฟฟ้ากองทัพเรือก็ไป ติดต่อลงทะเบียนที่กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือนะครับซึ่งในส่วนของค่าน้ำก็เช่นเดียวกันลงทะเบียนแล้วท่านก็ต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์เดือนละสามร้อยสิบห้าบาทและท่านก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างสมมติใช้น้ำไปเดือนนี้สามร้อยบาทก็ไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทท่านจ่ายเพียงสองร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์สำหรับค่าไฟและค่าน้ำนะครับ ผ่านเกณฑ์บัตรใหม่แล้วไปยืนยันตัวตนแล้วผูกพร้อมเพย์แล้วท่านต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ค่าไฟและค่าน้ำด้วยนะครับถึงจะใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ได้นะครับก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับซึ่งข้อมูลล่าสุดเนี่ยผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาและจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้มีจำนวน สิบสองจุดห้า ล้านคนนะครับก็เริ่มใช้ได้เลยใช้บัตรประชาชนของท่าน